สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะพามาเดินชมงานช้างจังหวัดสุรินทร์กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูงานข้างในกันครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นโซนอาหารนะครับผม มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นขนมเปี๊ยะลาวานะครับ มีหลายไส้ให้เลือกเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นโซนของเล่นของเด็กๆนะครับ มีของเล่นมากมายเลยนะครับ ต่อมานะครับ นี่ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้านะครับ มีเสื้อผ้าสวยๆเยอะมากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นน้องช้างนะครับ บรรยากาศสัมภาษณ์คนที่มางานช้างนะครับ ต่อมานะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านสมัยเก่าของสุรินทร์เรานะครับ หลังจากเดินมาเหนื่อยๆครับ พวกเราก็ได้มาแวะหาเล่นอะไรสนุกๆกันครับ ตอนดึกนะครับก็จะมีการแสดงของน้องช้างนะครับ
หนึ่ง สอง สาม แอคชั่น
ครับ สำหรับงานช้างของเราปีนี้ครับ ก็มีของประมาณแค่นี้ครับ ก็เดินเล่น มีที่เที่ยวที่อะไรของกินครับ เยอะแยะมากมายครับ
ตอนเย็นก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยนะครับ วันนี้วันนิวมา
ไปดูกันเลย
ครับ สำหรับกลุ่มพวกเราครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ